สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เมื่อนี้ส พาโชคกา ที่นำสูตรหวยคำนวณของส พาโชคมา คุยกับพี่กับน้องครับ สำหรับงวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาสูตรหวยคำนวณของส พาโชคกา เขาเลขติดครับแต่ว่าเลขจับคู่กา ผิดพลาดไปครับงวดที่แล้วจับคู่บ่เขา แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาครับ เลขดับ ก็ดับครับ คือเลขดับก็คืองวดที่แล้ว5ดับหลักหน่วยบนครับงวดที่แล้วก็โอเคครับก็ถือว่าผ่านครับ ดับสนิทครับ แล้วก็เลขวิ่ง งวดที่แล้วมันมี เลขติดเลขเด่นของส พาโชคมันมี2มี4มี8ครับ ก็เขาคือ4เขาครับ4มาเนาะครับ2ตัวมาตัวหนึ่งครับ ครับงวดที่แล้วก็ถือว่าเลขติดโอเคครับ คือบหลุดครับเลขติดติดทุกงวดแหละครับบ่ เท่าที่ผ่านมาบ่ทันหลุดจักเที่ยครับพี่น้องครับ
มันใหญ่เลย
สำหรับงวดนี้ส พาโชคกับมีแนวทางที่สิมาฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับ งวดวันที่1มิถุนายน 2564 เลขเด่นครับ เลขเด่นของส พาโชคกับ งวดนี้บ่หลายตัวครับเลขเด่นมีอยู่2ตัวครับ เลขติดนะครับเลขเด่นก็หมายถึงเลขติดเนาะครับมี2มี9ครับ งวดนี้มี2กับ9วิ่ง แนะนำให้วิ่งเก้าครับงวดนี้แนะนำให้วิ่งเก้า เพราะว่าเก้ามาแห้งครับสำหรับเลขวันอังคารครับ ตามที่ เบิ่งตามสูตรเนาะครับ เบิ่งตามสูตรนี่เลขวันอังคารมาแห้งก็คือเก้า รองลงมาคือ2ครับ รองลงมาคือ2ส่วนเลขดับหลักหน่วยบนครับเฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้นครับ ก็คือ6ครับ6ดับหลักหน่วยบนครับพี่น้องครับ6ดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับเด้อ แล้วพี่น้องก็ลอง เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับ ส่วนเลขดับหลักหน่วยนี่ บนนี่บ่ท่านคือบ่ ปีที่ผ่านมาจนปีนี้หรือหลายปีแล้วก็ บ่ท่านผิดครับ คือบ่ท่านหลุดค่ะเว้าภาษา ไอ้ หวยก็คือบ่ท่านหลุดเนาะครับเนาะคือเข้ามาทุกงวด เลขวิ่งนี่ก็เข้ามาทุกงวดครับบ่ท่านหลุดจักเที่ย สำหรับงวดนี้เลขวิ่งก็คือเก่านะครับ1มิถุนายน2564ครับ งวดนี้เลขจับคู่มันมีที่จับคู่ไว้นี่ มี11คู่ครับพี่น้อง มี11คู่11คู่นี่คือกันแล้ว คิดว่าน่าจะมาครับ แต่2กับ9นี่2กับ9 1ใน2ตัวนี่ มาตัวหนึ่งครับแต่ว่างวดนี้เก่ามาแห้งพี่น้อง คันมันพี่น้องบ่มักตามที่ส พาโชคจับคู่ให้กะ สามารถเอาไป จับคู่ใส่ตัวได้ก็ได้ครับที่พี่น้องชอบครับเพราะว่า เท่าที่ผ่านมาถ้าบ่ติดก็คือบ่เข้าจังซี่นะครับ คือเข้าเป็นบางส่วนนี่มันดีกว่ามันหลุดเนาะครับเนาะ ตอนนี้เรามาเริ่มว่าเลข หลักของส พาโชคมันก็มีอยู่สองหลักครับมีหลัก2กับหลักเก้านะครับ มีหลัก2กับหลักเก้า พี่น้องก็จิบสมุดปากกาเขียนตามไปก็ได้ครับ หลัก2ครับ เริ่มต้นด้วยหลัก2ก็มี2 3ครับ เดี๋ยวไปซาๆนะครับพี่น้องครับ2 3 2 4ครับ แล้วก็2 7แถมด้วย1 2ครับ1 2แล้วก็5 2พี่น้อง อันนี้แถมลงมาครับจริงๆหลักของมันเนี่ยมันสิมีอยู่แค่3คู่เท่านั้นครับ2 3 2 4 2 7ที่ส พาโชคแถมมา2คู่ท้ายนี่เพราะว่า เป็นเลขที่มีกำลังแรงของวันอังคารครับ ก็เลยแถมมาอีก2คู่ สำหรับหลัก2ครับ เดี๋ยวทวนให้พี่น้องเตือนนึงนะครับบางที่ อาจจะว่าท่านครับ2 3ครับ2 4 2 5แล้วก็1 2 5 2ครับ ต่อมาก็คือหลักเก้าครับ หลักเก้าเก้านี่คือตัวเด่นเลยครับเก้านี่เด่นกว่า2ครับสำหรับงวดนี้นะถ้าตาม หลักคำนวณเนาะครับเก้ามาแห้งครับงวดนี้ พี่น้องหาตัวใส่เอาก็ได้ครับ แต่ว่าส พาโชคกะ จับคู่ได้มาตามสูตรมันมี9 9 3 9 4ครับ9 3 9 4 9 7 98 แถมลงมาทั้งไทยคือ09ครับ69ครับ เป็นหยังจะมีแถม2ตัวนี้ เพราะว่า09 69นี่เป็นเลขที่ อยู่ในหมวดของวันอังคารครับ ที่มาแรงจังซี่นะครับ เขาก็บ่ฮู้หรอกว่าสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อันนี้เขาก็คำนวณไปตามสูตรที่เพิ่นให้มา ครับ ไปตามสูตรมัน แต่เลขจับคู่บางครั้งก็ผิดบางครั้งก็ถูกครับ แต่มีงวดวันหนึ่งหลุดเนาะครับเลขจับคู่บ่เข้า แต่ว่างวดนี้คิดว่าน่าจะเข้าครับ ถ้าสิเว้าเลขตามส พาโชคมักในงวดนี้บ่ครับ หลักเก้านี่ น่าจะเป็น94แล้วก็98ครับ อันนี้คือหลักเก้าเนาะครับ ถ้าเฮาสิเล่นนะพูดถึงว่าถ้าตามหลักแล้ว ถ้ามาหลักสองนี่ ก็ต้อง27ครับ ถ้าลงตามมากอาจจะมี23ครับ ถ้าลงตามมากน่าจะเป็น23สินะครับอันนี้เฮาก็วิเคราะห์ไปตาม หลักเกณฑ์เนาะครับตามหลักเกณฑ์ที่ว่าน่าสิเป็นไปได้เนาะครับ ถ้าวิ่งนี่ เก้านี่ น่าสิมาบนครับ เก้าน่าสิมาบน ถ้า ตามหลักแล้วเก้าน่าจะมาบนครับ สองน่าจะมาล่างถ้ามันมาตามสูตรเนาะพี่น้องถ้ามาตามสูตรมันสิเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าหก ดับหลักหน่วยบนครับ ที่ผ่านมาก็บ่ทันหลุดเนาะครับ ก็พี่น้องก็เบิ่งเอาไว้ครับ อันนี้ก็เว้าไปตามหลักเกณฑ์เนาะครับก็ ผิดถูกพี่น้องอย่าว่ากันนะครับเด้อ ยังไงก็ได้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมครับเพราะว่า ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เป็นแนวทางคือถ้าพี่น้องมัก ชอบรักใดพี่น้องก็ เอาไปลงทุนได้ครับคันมักสองพี่น้องก็ เอาตามส พาโชคก็ได้หรือว่าพี่น้องอาจจะไปจับใส่ตัวใดก็ได้ครับถ้าพี่น้องมักหลักสองครับ ถ้ามักหลักเก้า พี่น้องเสียไปจับใส่หลักใดก็ได้คือกันครับแล้วแต่พี่น้องมักเลขพี่น้องมักเพราะว่า ถ้าตามสูตรแล้วถ้าติดเก้าติดสอง บ่มาล่างกระบนจังซี่นะครับคือหนึ่งในสองตัวนี่มาตัวหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เคยหลุดครับ ส่วนเลขดับหลักหน่วยบนนี่ก็คือ6นะครับ เฉพาะบนเท่านั้นเด้อครับเดี๋ยวสิว่าโอ้ เดี๋ยวสิว่าส พาโชค บอกเลขดับบ่ถืกย้อนส พาโชคสิกา อันนี้ก็ต้องขอโทษหลายๆนะครับเพราะว่าส พาโชคให้ไปเลขดับก็คือดับบนเท่านั้นครับก็มีบางครั้งอยู่พี่น้องก็เคยคอมเมนต์มาว่าโอ้ไม่ถูกหวยเพราะส พาโชค บอกว่าเลขดับคือดับของส พาโชคคือดับเฉพาะบนเท่านั้นนะครับเด้อ6นี่ครับ อันนี้ก็ให้ไปเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอา ตอนนี้ก็ ถึงแล้วที่ว่าส พาโชคก็สิเอาตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเบิ่งนะครับถ่ายคลิปครับ สำหรับงวดวันที่1มิถุนายน2564นี่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือสูตรหวยคำนวณของส พาโชคครับตามที่ ได้นำเสนอครับตามที่ได้นำเสนอพี่เสนอน้องมาครับ อันนี้ก็ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าพี่น้องมักชอบตัวใดพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆงวดนี้คือ6ดับหลักน้อยบนครับเฉพาะหลักน้อยบนเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ถ้าจะวิ่งก็คือวิ่งเก้าครับหรือสิวิ่งทั้งคู่ก็ได้ส่วนมากก็ วิ่งบนล่างแล้วครับพี่น้องคิดว่าเก้ามาบนสองมาล่างนะครับอันนี้คือส พาโชคแนว อันนี้แนวความคิดของส พาโชคเนาะครับเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ